ผู้ส่งสารแห่งจักรวาล แมวที่คุณรักเชื่อมโยงคุณกับอาณาจักรที่สูงกว่าได้อย่างไร โลกของเราเป็นห้องสมุดอันกว้างใหญ่ที่เต็มไปด้วยความรู้และภูมิปัญญาอันเหลือเชื่อ ห้องสมุดแห่งนี้ไม่ได้สร้างขึ้นจากหนังสือหรือม้วนหนังสือ แต่มีอยู่ในสิ่งมีชีวิตและธรรมชาติที่อยู่รอบตัวเรา ในมุมต่างๆของโลกมีคนกลุ่มเล็กๆที่เข้าใจเคล็ดลับในการรักษาห้องสมุดที่มีชีวิตนี้ให้คงอยู่และเจริญรุ่งเรือง พวกเขาทำสิ่งนี้โดยการเติมเต็มตัวเองและโลกด้วยความรัก เมื่อพวกเขาทำเช่นนั้น สิ่งมหัศจรรย์ก็เกิดขึ้น ในทางกลับกัน โลกก็โปรยความรักให้พวกเขาทำให้ชีวิตสวยงามและยั่งยืน ตอนนี้คุณอาจสงสัยว่าจะเกิดอะไรขึ้นเมื่อห้องสมุดที่มีชีวิตนี้มีชีวิตขึ้นมา มันก็เหมือนกับการเปิดขุมทรัพย์แห่งข้อมูล ความร่วมมือ และความรัก ราวกับว่าจักรวาลเริ่มกระซิบความลับของมันให้กับเรา แต่จุดหักมุมคือ ร่างกายของเราที่เป็นอยู่ตอนนี้ยังไม่พร้อมสำหรับการแลกเปลี่ยนครั้งใหญ่นี้ มันเหมือนกับการพยายามใส่มหาสมุทรลงในถ้วยน้ำชา แต่มันก็ไม่ได้ผล ระบบประสาทและ DNA ของเราต้องการการอัปเกรดเพื่อจัดการกับความรู้และพลังงานใหม่ทั้งหมดนี้ มันจะเป็นการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่จากวิธีที่เราเห็นและเข้าใจโลกรอบตัวเราในปัจจุบัน เมื่อห้องสมุดมีชีวิตถูกเปิดใช้งานอย่างสมบูรณ์แบบ ความฉลาดจะผุดขึ้นมาจากทุกซอกทุกมุมของการดำรงอยู่ และมันจะไม่เงียบอีกต่อไป คุณสามารถใช้เวลา1 ชั่วโมงสนทนากับดอกไม้เพียงดอกเดียว และค้นพบโลกแห่งปัญญา โดยใช้เวลาเดินเพียง3 ฟุต ทุกสิ่งทุกอย่างจะค่อยๆปรับตัว สิ่งมีชีวิตทั้งหลายจะวิวัฒนาการไปพร้อมๆกัน การสั่นสะเทือนจะสอดคล้องกับจิตสำนึกแห่งจักรวาลมากขึ้น โปรดจำไว้ว่าทุกส่วนของโลกของเราเต็มไปด้วยชีวิต นี่คือสิ่งที่น่าสนใจ สัตว์ต่างๆมีความฉลาดกว่าที่เราให้เครดิตพวกมันมาก ที่จริงแล้วพวกสัตว์จำนวนมากกำลังก้าวไปสู่โลกแห่งแสงสว่าง ซึ่งอาจอธิบายสิ่งที่เรียกว่าการสูญพันธุ์ที่เกิดขึ้นได้ สัตว์มีความฉลาดอย่างไม่น่าเชื่อ พวกเขาเข้าใจว่าการดำรงอยู่ของพวกเขาไม่ได้จบลงด้วยความตาย พวกเขาเชื่อว่าจะได้รับการดูแลหลังจากอยู่ที่นี่ พวกเขามีสติปัญญาโดยกำเนิด และมีความไว้วางใจในชีวิตอย่างน่าทึ่ง คุณจะไม่พบพวกเขาซื้อกรมธรรม์ประกันภัย สัตว์เหล่านี้หลายชนิดตระหนักดีว่าคุณภาพชีวิตที่พวกมันแสวงหานั้นไม่มีอยู่ในโลกของเราอีกต่อไป ดังนั้นพวกมันจึงเลือกที่จะจากไป สัตว์ต่างๆถูกจัดให้อยู่บนโลกใบนี้เพื่อเป็นเพื่อนร่วมทาง ผู้นำทาง และครูของเรา การตัดสินใจว่าจะบริโภคหรือไม่เป็นของคุณเสมอไป พวกเขาไม่สนใจที่จะเป็นส่วนหนึ่งของการยังชีพของเรา หากสิ่งนี้เพิ่มคุณภาพชีวิตของเราและของพวกเขา อย่างไรก็ตาม สิ่งที่พวกเขาสมควรได้รับอย่างแท้จริงก็คือ ความเคารพและให้เกียรติของเราต่อชีวิตที่พวกเขาดำเนินอยู่ มันน่าเศร้ามากที่เรามักจะปฏิบัติต่อพวกเขาราวกับว่าพวกเขาไม่มีชีวิตด้วยซ้ำ ราวกับว่าพวกเขาไม่ได้รู้สึก ราวกับว่าพวกเขาเป็นเพียงคนรับใช้ของเรา แต่สัตว์ต่างๆไม่ใช่แค่การสร้างสรรค์โดยบังเอิญเท่านั้น พวกมันได้รับการออกแบบอย่างพิถีพิถันและสร้างขึ้นเพื่อเป็นเพื่อนร่วมทางของเรา โดยการรวบรวมสายพันธุ์จากระบบสุริยะและดาวเคราะห์ต่างๆ การเชื่อมโยงทางพันธุกรรมกับโลกทำให้สิ่งมีชีวิตจากระบบเหล่านั้นสามารถมองเข้าไปและสื่อสารกับโลกของเราได้ แง่มุมของการสร้างสรรค์นี้ยังไม่ได้รับการสำรวจเป็นส่วนใหญ่ สัตว์มีความเข้าใจโดยกำเนิดเกี่ยวกับบทบาทของตนภายในสายพันธุ์ของตน พวกเขามาจากชุมชนต่างดาวที่หลากหลายและมีลักษณะคล้ายกับบรรพบุรุษของพวกเขาบนดาวเคราะห์ดวงอื่น เมื่อคุณคิดถึงดาวเคราะห์จำนวนนับไม่ถ้วนในจักรวาล ความคิดนี้จะกลายเป็นเรื่องที่น่าเหลือเชื่อน้อยลง โลกถูกปลูกฝังด้วยสิ่งมีชีวิต ดัดแปลงพันธุกรรมเหล่านี้โดยเจตนา เพื่อติดตามและให้ความรู้แก่เราในการเดินทางของเรา สัตว์บางชนิด เช่น แมว ทำหน้าที่เป็นผู้ส่งข้อมูล ใช่แล้ว เพื่อนแมวขนปุกปุยของคุณเป็นมากกว่าเพื่อนที่น่ารัก พวกมันเชื่อมโยงโดยตรงกับสายพันธุ์ของจิตสำนึกที่คอยติดตามเรา ในสมัยโบราณ หลายวัฒนธรรมเลี้ยงแมวตัวใหญ่ เช่น สิงโต ไว้ข้างๆผู้ปกครอง รูปปั้นสิงโตเหล่านี้กระจัดกระจายไปทั่วโลก เป็นสัญลักษณ์ของความเชื่อมโยงนี้ ตระกูลแมวเป็นตัวแทนของสิ่งมีชีวิตที่มีลักษณะคล้ายเรา แต่มีหน้าตาคล้ายแมว แมวเหล่านี้เคยมาเยือนโลกของเรา โดยเฉพาะในอเมริกาใต้ เม็กซิโก อียิปต์ และวัฒนธรรมบนเกาะต่างๆ พวกเขาทิ้งแมวไว้เป็นเครื่องส่งข้อมูล ทำให้ผู้ปกครองสามารถติดต่อโดยตรงกับสิ่งมีชีวิตบนท้องฟ้าเหล่านี้ แมวสื่อสารผ่านกระแสจิต โดยชี้นำผู้ปกครองในการตัดสินใจ ในประวัติศาสตร์เมื่อไม่นานมานี้ แมวมักมีความเกี่ยวข้องกับแม่มด แต่อย่าประมาทแม่มดเหล่านี้ พวกเขารับรู้ถึงความสามารถของแมวในการเชื่อมต่อกับอาณาจักรอื่น เมื่อพลังงานสั่นสะเทือนต่ำเข้ามา แมวสามารถสกัดกั้นและเปลี่ยนความถี่ได้ ทำให้มีความเข้ากันได้มากขึ้น ทุกวันนี้พวกเราหลายคนมีแมวอยู่ในบ้าน ซึ่งส่งข้อมูลอันมีค่ามาให้เรา อย่างไรก็ตาม ในยุคของเรา เรามักมองข้ามความเชื่อมโยงพิเศษนี้ แมวทำหน้าที่เป็นผู้พิทักษ์และเพื่อนร่วมทางที่คอยปลอบโยน โดยกุมภูมิปัญญาโบราณไว้ในอุ้งเท้าที่อ่อนนุ่ม ในห้องสมุดแห่งการดำรงอยู่อันน่าเหลือเชื่อนี้ สัตว์ต่างๆมีบทบาทสำคัญ ไม่ใช่แค่ในธรรมชาติเท่านั้น แต่ยังเชื่อมโยงเราเข้ากับอาณาจักรแห่งจิตสำนึกที่สูงกว่าอีกด้วย พวกเขาคือ สหาย ครู และแม้แต่วิทยุจักรวาลของเรา ที่ถ่ายทอดความรู้ที่เราอาจยังไม่เข้าใจได้ทั้งหมด ขณะที่เราพัฒนาและตื่นตัวต่อไป อย่าลืมให้เกียรติและเคารพสิ่งมีชีวิตเหล่านี้ ที่แบ่งปันการเดินทางของเราผ่านห้องสมุดที่มีชีวิตอันงดงามแห่งนี้ เรารักคุณอย่างสุดซึ้ง เราอยู่ที่นี่กับคุณ เราคือครอบครัวแห่งแสงสว่างของคุณ เราคือสหพันธ์กาแล็กติก อาโฮ ออโรราเร เอกอัครราชทูตสหพันธ์กาแล็กติก